เห็นเป็ดไกลๆนั่นไหมครับ
ย่าไม่ชอบเราอยู่ในวัยเรียน
ถ้าเห็นนะครับ ผมจะเอาไป เดี๋ยวห้ามไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะ เฮ้ยว่าตอนนี้ผมมาที่บ้านจ้า มา บ้านยายคูนะยายภูนะ วันนี้นะผมก็จะเล่าเรื่อง
จะได้สมัครเรียนไว้เดี๋ยวเรียนไม่ทันเขา เออเอ็งจะเรียนแต่ว่าเรียนอยู่นะ
อ๋อก็หนูก็จะเรียนอยู่แล้วตอนเปิดเทอม
ดีมากเลยลูก
ไม่ใช่เขาบอก
คุณปู่คุณย่า อ่ะคุยเอาอันนี้ไปให้ปลาแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันนะครับ
เอ็งบอก ไม่รู้เลยเดี๋ยวเอง
เอามา
ให้นะ
เสือเล่าให้ใครฟังไม่เล่า
อย่าไป
โอ้ย
ไปเล่าให้โมมนมัน
ริรักในวัยเรียนมัน
แต่เองคิดว่ามันเก็บความลับเองบอกมันไม่พูดอะไร
โอเคอันนี้คืออาหารนะ
โมมน
แต่ผมยังไม่เห็นมันกินสักตัวเลย เดี๋ยวผมให้ไปก่อนหน้านี้ หนึ่งสองไม่เห็นเลยเดี๋ยวผมจะลองดูนะ นั่นไงครับเห็นไหม อาหารปลาเยอะแยะ นั่นวัวนั่นไม่ใช่วัวบ้านผมนั่นก็วัว ฝูงเป็ดฝูงไก่ตอนนี้นะ เหลืออะไรนะ เข้าใจไหมครับ